อืม เราก็อุตส่าห์บอกว่าเจ้ากับข่อยไม่มีปัญหาอย่างกันเด้อ ป้าจอ เออป้าจอกับผมนี่ไม่มีผมบอกเลยว่าผมไม่มีปัญหาอะไรกับเขาแต่ว่าทำไม เขาถึงบล็อกผมผมไม่รู้เขาบอกว่าต่อไปนี้ให้ติดต่อผ่านป้าแอนไม่เป็นไรอืมไม่เป็นไรเพราะว่าฉันไม่ได้โฟกัสที่ตัวป้าจออยู่แล้วลูกฉันเท่านั้นที่เป็นหลักใช่ไหมล่ะ แล้วพอตัวเองทำเอาเอากล้องวงจรไปลงแล้วแล้วเขาคอมเมนต์ด่ามันก็ว่ามันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะเพราะคุณทำหาเรื่องให้ตัวคุณเอง เจ้าหาเรื่องให้ตัวเจ้าเอง เออข่อยว่าได้ว่าข่อยว่าได้ว่าข่อยอยากคุยกับเจ้าแต่ว่าข่อยไม่รู้อย่างข่อยต้องสื่อสาร เจ้าสิสร้างเจ้าสิสร้างข่อยแห้งไปได้ก็แล้วแต่แต่ว่าต้องแยกแยะว่าระหว่างสั่งกับติดต่อลูกกับพ่อเขาต้องติดต่อกันให้ได้ นะครับ ไม่เคยกีดกันไม่เคยกีดกันลองพิจารณาดูสิ่งผมสิ่งที่ผมเล่านะครับไม่มีใครกีดกันใครนะ ผมย้ำว่าไม่มีใครกีดกันใครแต่ลองฟังดูว่าติดต่อไม่ได้โทรไปก็ ไม่มีเบอร์โทรศัพท์
ก็สีผมสิ
โทรไปก็ไม่มีโทรไปก็อ่า มีเบอร์ ทีเนี้ย พอ ป้าแอนที่ผมติดต่อประจำเนี่ย เออเหมือน เหมือนอ่าแม่นกพูดว่าอันนั้นอันนี้อันนี้อันนี้นะใช่ไหมเขาก็เลยมาเอานั่นแหละอาจจะเป็นจากโพสต์แม่นกด้วยแหละมั้งที่ว่าแม่นกพูดว่าอันฉันถ้าฉันมีลูกอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็เลย ตอบอันเดี๋ยวกล่องวงจรนั่นแหละ เขาเรียกว่ากล้องวงจรนี่คุณคิดดีแล้วใช่ไหมที่คุณมาเปิดเพราะว่ามัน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 บ่งบอกถึงความปึกไหม ที่ที่คุณไปแบบเหมือนเอากล้องจาก
เดี๋ยว
อะไรมันบ่ง
สีผม
มันบ่งบอกถึงความปึก
สีผมอะ
เหมือนเหมือนปึกซ้ำปึกซ้อนปึกซ้ำซากอะไรเงี้ยมันเป็นปึก
อยากพูดอีก
มันเป็นปึกหลายๆชั้นไหมคนเรามีปึกเดียวใช่ไหมแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นปึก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 อะไรเงี้ย คืออยากเอาชนะเราอ่ะให้มันฉลาดกว่านั้นหน่อย ให้มันดูดีกว่านั้น
เอออันนี้
สร้างภาพไม่เป็นแถมยังทำให้ตัวเองติดลบอันนี้ขอโทษด้วยนะว่าต้องการจุดประสงค์อะไรถึงเอาฉัน
นั่นไปใส่
กับลูกฉันไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ซึ่งคุณไม่รับอนุญาตเลยแต่ผมไม่ว่าอะไรนะผมไม่ตำหนิแต่ให้สังคมดูเอาเอง อืมให้ฟังเอาเอง
เอาเหรอ
อืม คือเป็นตายากแท้ไปรับลูกแท้เทื่อเป็นเรื่องเป็นเล่าเมื่อวานนี้ไม่มีดราม่าอะไรเลย หมู่บ้านนี่ทุกคน happy ทุกคนดีใจเหมือนว่าในตาตัวเกี่ยวว่าพอมาพอมาเจอพ่อมากินข้าวมาเป่าเค้กไม่มีดราม่าไม่มีดราม่าดราหมกอะไรแต่มันมีดราม่าเพราะอะไรเพราะคุณเอากล้องวงจรออกมาฉายคุณโดนประเทศไทยด่าทั้งประเทศ แล้วคุณหาว่าคิดว่าคุณบอกว่าฉันหาเรื่องคุณบอก หยุด อยู่การทำแบบนี้ใครฟังถ้าเขามีถ้าเขามีความรู้มีการศึกษาฟังเขาจะเข้าใจมีแต่พวกพวกที่แบบว่าปิดหูปิดตาฟังเขาน่ะถึงจะไม่รับฟัง
ใครขอขอทำผมก่อนนะคะ
อืม นอกจากจะคุณจะปิดหูปิดตาแม่คุณจะไม่รับฟังสิ่งที่พันพูดแต่ผมจะบอกว่าผมไม่ได้หมายถึงว่าใครดีไม่ดีแต่ผมพูดว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ เออ แล้วเอากล้องวงจรมา โพสต์หน่อยต้องการบอกคนเหรอว่าฉันไม่เคยกีดกันเหมือนที่พ่อเขาสื่อสารออกไปนะ บล็อกฉันบล็อกตอบขอความฉันโทรไปกับอะไรติดต่อไปให้ฉันติดต่อผ่านศาลพระภูมิเหรอ ไปเคาะบ้านการที่จะไปหาบ้านคนฉันต้องมีการ booking ว่าจะเข้าไปนะ จะว่านี้นะจะให้ฉันไปกดกิ่งมารับลูกจ้าเอาไม่ได้บอกฉันไม่ได้บอกล่วงหน้าผมไม่ได้บอกล่วงหน้าเขาก็จะมาป้ายผมอีก ถูกไหม คือฉันไม่ได้ไปพูดมาแหละพวกเธอเลยพวกเธอจะมีความสุขพวกเธอจะบ้างมีสีสุขฉันยินดีด้วยเพราะลูกฉันอยู่กับเธอแต่เวลาฉันเจอลูกนะ ตั้งสติหน่อยเจ้าสร้างไข่เรื่องอย่างเจ้าก็สร้างไปแต่ว่าพ่อมีลูกแล้ววางลงวางเรื่องการสั่งลงก่อนเรื่องลูกต่างหาก แต่อันนี้มันแยกไม่ออกระหว่างลูกกับการสั่งการมันเลยเอามาผสมกันคนที่รับผลนี้ก็คือใครก็คือลูกแมนบอเออคันว่าเรื่องลูกนี่ แยกออกสิเจ้าสร้างไข่สร้างไข่คือจังอ่าอ่าลิสอ่าสร้างไข่คือจัง ทองคำอ่าสร้างคือจังทองคำคือยังอันนั้นแหละอยู่ในของน้ำนั่นแหละเป็นก้อนเป็นก้อน ข่อยกับบ่ได้ว่าเพราะว่าข่อยบ่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่ามุจักบ่ได้ประโยชน์ต่อชีวิตข่อยอยู่แล้ว แต่ประโยชน์ข่อยคือลูกข่อย ผลอ่าผลที่ข่อยจะมีความรู้สึกมีผลตอบรับคือลูกกับพ่อเท่านั้นพวกคุณจะเป็นอะไรเป็นเรื่องของพวกคุณไม่ใช่เรื่องของฉัน นะครับอันนี้พูดให้ฟังเพราะอะไรไม่เคยพูดนะเรื่องนี้ ผมไม่เคยพูดเรื่องนี้นะว่าเขาบล็อกผมกันหมด ผมไม่เคยพูดนะแต่ทำไมผมถึงพูดเพราะว่าอะไร เมื่อวานนี้เอาคลิปกล้องเอาคลิปกล้องเอาคลิปกล้องวงจรมาเปิดเมื่อเช้าสิ แล้วครอบครัวเขาเขาพากันแชร์ประมาณว่า ไหนล่ะ มึงบอกว่ากูปิดอ่ากูกีดกันมึงเหรอกูก็จะโพสต์โพสต์ขายขำตัวเองค่ะ อันดับแรกโพสต์ขายขำตัวเองก่อนนะครับคุณต้องตั้งสติก่อนไม่งั้นพวกคุณจะเป็นบ้ากันจริงหมดทุกทั้งบ้านจะบอกได้เลย จริงๆถ้าคุณเป็นอย่างนี้คุณจะบ้าจริงๆในอนาคตคุณจะเป็นบ้าแบบทั้งคณะเลยคุณจะไม่มีสติสตังในการใช้ชีวิตเลยแล้วคุณจะเอาแต่ความโกรธนำความแค้นนำคุณเอาแต่ความที่มันไม่ใช่มีความสุขนำทุกอย่าง เพราะตอนนี้ฉันกับคุณไม่ได้มีอะไรโกรธกันแล้วนะไม่มีอะไรปะทะต่อกันแล้วนะ เออแต่สิ่งที่ปะทะคือเรื่องลูกเรื่องเต้า และวันนี้ เราไม่ได้พูดถึงอะไรแต่เพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเอากล้องจอเปิดจึงต้องพูดวันนี้เอาเรื่องบล็อกกับมาบอกกันฟังติเอาก็ต้องบอกสิเดี๋ยวหาว่าฉันใส่ร้ายอีกพวกเธอบล็อกฉันจะดูไหมล่ะฉันมีหลักฐาน ทุกอย่างที่ฉันพูดออกมามันมีหลักฐานมี เป็นทุกอย่างที่มันพูดมันต้องมีความจริงถึงจะกล้าพูดในเมื่อถ้าเราพูดไปแล้วมันไม่ใช่จริงมันก็จะโดนคนยำ ยำแบบยำเลยล่ะ อืม นะครับส่วนเรื่องที่ทางทางยโสธรอันนั้นให้เรื่องกฎหมายเป็นคนจัดการศาลท่านจัดการผมไม่พูดอีกแล้วให้ให้ศาลท่านจัดการใครอยากอยู่ก็อยู่ไปแต่ถึงเวลาศาลท่านก็จะสั่งบายเซโลงังสโยนาระอะไรเงี้ย ความที่ความจริงถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้บล็อกคุณเปิดเผยมาสิแต่อันนี้คุณบล็อกฉันแคปไปหมดแล้วคุณส่งความหมายมาอะไรนั่นนี่นู่น ถ้าฉันไม่ติดต่อผ่านป้าเขาฉันจะติดต่อผ่านใครเพราะแม่เขาไปทำงานแต่คนที่เลี้ยงประจำบล็อกฉันจะให้ฉันทำอย่างไรกับเรื่องนี้จะให้กระผมทำอย่างไรกับเรื่องนี้ มีหนำซ้ำไปแชร์คลิปวิดีโอที่กล้องวงจร เป็นสิทธิส่วนบุคคลตามกฎหมายและเห็นรถของเราที่เราไปจอดปุ๊บมีคำพูดคำอะไร ต่อให้เอามาสิบกล้องวงจรก็ฉันก็ไม่ย่าน เหตุผลอย่างฉันต้องมาย่านกล้องวงจร บางทีมันก็ตลกเนาะ บางทีมันก็ตลกมันตลกอยู่ไม่ใช่ตลกไม่ใช่บางทีหรอกมันตลกทุกที ไม่เคยกีดกันก็ไม่ว่าก็ไม่ได้บอกข่อยว่าได้บอกว่าเจ้ากีดกันอย่างนี้แต่ข่อยแค่บอกว่า เจ้าบอกข่อย เจ้าว่าอ่านของความข่อยแถมพี่เลี้ยงข่อยก็ติดต่อบ่ได้เพิ่นว่าช่องทางเพิ่นมีปัญหาเขาเพิ่นเขาโทรศัพท์เพิ่นบ่ได้อันนี้ ทุกคนมีปัญหาหมดเลยติดต่อไม่ได้มีปัญหาหมด ให้ฉันโทรไปทางสารภูมิหน้าบ้านที่บ้านเจ้าที่จ้าจะไปรับลูกสิบอมมันก็ไม่ใช่ มันก็ต้องติดต่อผ่านพี่เลี้ยง อืมแม้กระทั่ง แม้กระทั่งอ่า พ่อครัวประจำบ้านคุณก็ยังคอมเมนต์ด่าฉันอยู่ฉันก็ไม่ว่าอะไรฉันก็ไม่ถือโคตรโกรธเคืองเพราะลูกฉันอยู่ตรงนั้น ถ้าคนฟังแล้วมีสติฟังแล้วคิดตามว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องกีดกันใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่เรื่องแบบกวนแบบพระบาทฟาดพระโอษฐ์ใช่ไหม คือมันเป็นเรื่องปกติของคนทำกันใช่ไหม ถูกไหมเขาโทรมาขอความร่วมมืออะไรผมทำให้หมดทุกอย่าง นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่น ขอเงินค่าถอดค่าเทอมค่าเนี่ยนะผมไม่เคยมีปัญหาอะไรผมไม่เคยว่าผมไม่จ่าย ก็จ่ายตามตลอดแต่ว่าทำไม ถึงเอาเรื่องนี้มาเป็นมาเป็นแบบว่า มาเป็นข้อแม้เป็นอะไรนี่ ใครเอาพี่น้องนี่แหละนี่แหละคือสาเหตุจากกล้องวงจรที่เอามาโพสต์นี่คือ feedback จากกล้องวงจรฉันเลยตามจริงไม่เคยพูดนะว่าเขาบล็อกหรือเขาอะไรผมผมไม่เคยจะพูดแต่ทำไมผมถึงพูดหนึ่ง เพราะมันมีประเด็นไงเอ้า เพื่อนฟินแลนด์โกหกนี่หว่าไหนบอกว่าไปรับลูกยากก็นี่แหละว่าจะให้พูดแล้วพอมันมีคลิปนี้ฉันก็ต้องพูด ข่อยบอกเคยบอกเดี๋ยวเอาข่อยเคยบอกบอผมเคยพูดไปว่าพวกเขาบล็อกผมผมเคยพูดไหมไม่เคยพูด ไม่เคยพูดมีแต่ว่าพูดเรื่องตัวเองครับอ่าเรื่องที่เรื่องทางก็พูดไปตามจบไปแล้วแต่ว่าถ้าพูดเรื่องว่าบล็อกอะไรไม่เคยพูดแต่วันนี้คุณจะได้เห็นของจริงนี่แหละคือของจริงถ้าอยากรู้อยู่ในนี้หมด อยู่ในนี้หมดทั้งข้อความที่เขาเรียงความมาว่าให้ เราไป โทรผ่านพี่เลี้ยงตลก พี่เลี้ยงเป็นใคร แต่ว่าเราดีดิอันประแอนเราดีขอยองแล้วเราดีเราเอาน้องไข่มวนแล้วเราแยกแยกออกระวังผู้ใหญ่ผิดกันกับเด็กหน่อยเราก็สิถ้ามีเด็กมากเราก็สิแยกต่างหากแต่ถ้าเกิดผู้ใหญ่เราจะสุดผิดกันไปตอนเด็กหน่อยต้อง ได้ ความปกติว่าได้เอาความอคติมานำถ้าอคตินำคุณจะเป็นบ้าจริงในอนาคตคุณจะเป็นแบบสีมหาโพธิ์ต้อนรับคุณเลยเลย เพราะคุณมีแต่ความโกรธความแค้นครอบงำในสมองคุณตลอดเวลา อันนี้จะบอกไว้ก่อน ครับใครนี่เฮ้ยใครไปปางสิเนี่ยใครเป็นคนใจดีตลอดไม่เคยคิดแค้นอาฆาตใครแต่ทำตามถูกต้องแค่นั้นนะครับซึ่งวันนี้ก็บอกเลยว่าหน้าผมหล่อขนาดนี้ทำไมผมถึงดูดีผมหันมารักผมหันมารักตัวเองในช่วงเดือนนี้ปีนี้เพราะว่าอะไร
แบบนารา
เราพัฒนาตัวเองเนาะเราเป็นดาราแล้วก็เป็น
แบบนารา
เราก็เป็นอ่อ ลูกพญานาหมื่นอยู่นะครับซึ่งเราก็ต้องดูแลตัวเองอยู่แล้วนี่เลยดานิกแอมพูใครเคยใช้ก็จะรู้ว่าดานิกเขาใช้ดีนะครับใครอยาก support จิตใจผู้ยอดเพียงในวันนี้เตรียมตัวกดตะกร้า เออใครอยาก support จิตใจผู้ยอดเตรียมตัวกดตะกร้าถามว่ามาขายของไหมมาขายจริงอืมมาขายจริงมาขายของแต่ขอพูดเรื่องนี้ก่อน ทำไมต้องดูดีขนาดนี้เอา เธอพี่เชนเตอร์แอมดานิกเด้สิมาเฮ็ดพึ่งบึง ปากโปโปขึ้นจังกัน อันนี้ว่าอะไรได้พี่น้อง เห็นป่ะนี่อันนี้ไม่ได้เป็นศัลยกรรมอะไรเลยช่างแต่งหน้าเป็นคนทำออกมาหมดแต่พื้นฐานโครงหน้าคุณเบ้าหน้าต้องดีก่อน ขันเบ้าหน้าไม่ดีมาแต่งขึ้นมามันก็ไม่ได้ แต่บังเอิญพื้นฐานเราพ่อแม่เราก็ให้มาดีอยู่ ปากเขาไม่ได้สีดดังเขาก็ไม่ได้เสริม วันนี้นะครับขออนุญาตใครใครมีปัญหาเรื่องเอางี้ใครมีปัญหาเรื่องผิวหน้าก่อนก่อนจะใครไปทำหลักกับไปทำเด้อ ผู้เจ้าอยากให้กำลังใจใครบองกดตะกร้าให้ข่อยมือนี้กับบอลเฟมแบรนด์แบรนด์ดาหนิงนี่คือ support บอลมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นต้นตั้งแต่ต่อ เออแบรนด์นี้คือเอาเงินมาให้ตั้งตัวเลยนะครับแต่วันนี้เรามีชื่อเสียงเราก็ต้องมา กดตะกร้าด้วยช่วยกันนะครับ อ่ะ หนึ่งกล่องอย่างนี้นะครับผมขออนุญาตเปิด ใครหน้าดำ ปากปูสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ใครหน้าดำปากปู อันนี้คือขวดขวดใหญ่ใช้ได้นานขวดใหญ่ใช้ได้ด่วนพี่น้องขวดใหญ่ใช้ได้นานคนแพ้ง่ายใช้ได้เด้อ วันนี้ ซื้อหนึ่ง หนึ่งขวด ให้สบู่อีกหนึ่งก้อนเป็นหนึ่งให้หนึ่ง ซื้อหนึ่งให้หนึ่งจากบอสเฟม บอสเฟมบอสบุ๋มซื้อหนึ่งให้หนึ่งวันนี้สาจากอุ้ย ราคาข้างกล่อง
เธอกล่องหนึ่งมันเจ็ดร้อยกว่าบาทคุณ
เจ็ดร้อยกว่าบาท จากกล่องหนึ่งเจ็ดร้อยกว่าบาทวันนี้เอาไปเลยสองร้อยเก้าสิบบาท ใครอยากเป็นแบบนี้เป็นซิงหงอคงแบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีอ่างบาซิงหงอคง อีรถไฟฟ้าเอ้ย
เอาโปรไหน
ปากให้หน่อยเอาโปนเอาโปนหนึ่ง หนึ่งขวดให้หนึ่งขวดก่อน ให้พวกที่ว่า มันสั่งเรามาให้มันดูแต่ว่าคนรักเราเขาจะกดตะกร้า หนึ่งขวดแบบนี้มีจุกให้ด้วยบอสมาเปล่าข่อยขอราคาพิเศษได้บอสองร้อยเก้าสิบตัวใหญ่ไปบอ
สองสองร้อยเก้าสิบ
อันนี้ก็ตะกี้กับผู้ให้ว่าสั่นตอนเป็นเบ้าน่ะตั้งแต่เฮ็ดแบบนั้นเนี่ยก็โอ้ยรอเอารอเอา
เดี๋ยว
เอาอย่างซี่เจ้าเว่าข่อยข่อยรู้เจ้าจะให้ เอฟ ซี บอในฐานะที่แบบว่ามือนี่เพิ่นจะไม่ให้กำลังใจเพื่อนฟินแลนด์สองสามหมื่นคนนี่
อ่า พี่น้องนะครับผู้ใดที่มาตั้งแต่สมัยอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่งไห้อยู่ข้าง
ครับ ครับ ไห้แห้งบ่ได้
ไห้แห้งว่าได้เออเก็บหัวนะครับผมผู้ใดที่มาท่านตอนนั้นนะครับผมขวดหนึ่งอ่ะมันจะเป็นขวดเล็กเนาะ
เจ็บหัว นี่แหละ บอสเฟรมเอาเงินให้ปึ้งหนึ่ง
แต่ละตนพี่น้องสมัยได้กี่
เอาเงินให้ล้านหนึ่ง
เรียก
วันนี้ใครใครรักพี่รักฟินแลนด์ต้องกด
รู้ไหมเดี๋ยวไปไปอันไอ้ยังก็ไปให้อันสัมภาษณ์สัมภาษณ์ใช่ไหมอยู่ศูนย์เศรษฐกิจเนาะเขาก็เลยถาม
เขาว่า
เมื่อเมื่อวาน
ว่า
เมื่อ
จริง
คือคือคือได้เอาอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มา
วานหรือวันก่อนเนี่ย
เป็นนั่นพรีเซนเตอร์
อืม
สมัยตะกี้เพราะว่าข่าวเพิ่นแห้ง
ครับ อืม
เออ
เขาเจอดราม่านะ
บ่แม่นอิหยังดอกพี่น้องแต่เรียกตน
ทำไมกล้าวะตี
เออ
เอาอีหลีแต่ตัวนี้ตอนนั้นนั่งให้ที่
คอยได้สองแปดแปดพันเอาก็ได้ถือแท้
เขาก็ถามว่าแบบไม่กลัวโดนดราม่าหรอ
ถูกถูก ไม่กลัวโดนดราม่าเหรอกับบ่ได้ย่านครับเพราะว่าอยู่กับน้องมาติดตามตั้งแต่น้องอัน เอียงก่อนสมัยอันขี่จักรยานบวนหิมะเห็นไหม
แต่เลี้ยงน้อง
ไปหาเก็บขวดเป็นแม่ขวดไหมเอา
แมนบอ เอาเร็วๆกวานนี่แปลอื่น
เอาเอาเอาอันนี้ก่อน
ขวดคือไงแท้คือมาขายหาร้อยคือมาขายอย่างสองร้อยเก้าสิบ
อ่ะ แต่กี้มันขวด สิบมิลลิลิตร แต่ว่ามารอบนี้ผมเปลี่ยนให้อัพใส่ให้เป็น ยี่สิบ ก็คือสองเท่าของรอบที่เคยขายที่บอสบิ๊กเคยขายนะครับเรามาเนี่ยราคารอบนี้ผมให้โปรโมชั่นพิเศษนะครับปกติแล้ว
ครับผม
ยี่สิบมิลลิลิตร ซียูเจ็ดร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบแต่ว่ามื้อนี้เอาไปเลยสองร้อยเก้าสิบแต่ว่าวันนี้บอสบิ๊กมื้อนี้ตะกร้าบอสบิ๊กไปไปส่องดูแล้วมันมีคูปองส่วนลดมันก็เลยเหลือใช่มันก็เลยเหลือแค่สองร้อยแปดสิบกว่าบาท
อย่าว่า มันสองทุ่มไหมนี่ อื
คือ
ม
แล้ววันนี้มื้อนี้นะครับผมเอาถือมาถือมาถุงใหญ่เลยเออ
คืออะไร
นี่นะครับผมอันเนี้ยคนถามหาเยอะถ่าหลายแห้งเพราะว่าบอกให้เพื่อนฟังไปคร่าวๆแล้ว
ครับ
ตัวนี้จะเป็นสบู่ล้างหน้าสูตรใหม่ของแบรนด์นะครับผมจะเป็นสบู่สูตรเย็น
พยายามให้สบู่ดี
สบู่สูตรเย็นอันเนี้ยคือดีแห้งนะครับลดสิวลดฝ้าลดกระแล้วกะตัวนี้ล้างแล้วน่าจะเย็นแล้วมันเนี่ยผู้ใดที่อยากหนาอมชมพู่อยากหนาขาวอยากหนาใสอยากหนาเนียนคือสบู่ตัวนี้แล้วยิ่งเอาไปใช้คู่กันกับตัวนี้นะอันนี้คือบอกผมอ่ะลองใส่คู่กันแบบเนี้ยมาโดนแห้งแล้วนะครับเรามันเห็นผลดีแห้งผมก็เลยมือนี้ไม่ต้องซื้ออันเนี้ย เอาไปเลยซื้ออันนี้หนึ่งขวดจะได้สบู่ไปหนึ่งก้อน
ซื้อซื้อหนึ่งอันนี้ให้หนึ่ง
จะได้สบู่ตัวนี้ไปด้วย
สองร้อยเก้าสิบบาท
ใช่
แล้วถ้าเกิด
แล้วได้สบู่ไปนำ
มีอีกเอาแบบสองสองไอ้สองบอ
วันนี้สองผู้ใดเอาสองขวดนะครับได้อีกสองก้อนสบู่ล้างหน้าสองก้อนมื้อนี้นะครับเอาไปเลยห้าร้อยห้าสิบ
ครับ หมายถึงว่าซื้อสองอย่างนี้
ใช่
ซื้อสองสองขวดอย่างนี้
ใช่
ให้สบู่ไปอีกอย่างนี้
สองก้อน แบบนี้
คนดูสองหมื่นจะกดทันไหม
ห้าร้อยห้าสิบบาท
ไม่แล้ว เอฟ ซี ถามว่ามันช่วยเรื่องอะไรแอมพู
แอมพูเนี่ยสีซอยเรื่องผู้ใดมีสิวอ่าผู้ใดเป็นฝ้าเป็นกระหนาบ่เนี่ยผู้ใดที่หนาเริ่มเริ่มเหี่ยวเริ่มย่าน
เท่าๆแม่ มักเด็กน้อยก็ต้องใส่อันนี้บอเพราะเขาอยากเขาอยาก
แมนครับ มันหนามันสิตึงมันสิเต็ง
เขาอยากอยู่ตั้งเด็กน้อยเลยเขาต้องใส่อันนี้ดิ
มัน แมนเนี่ยที่คนบอกว่าบอสเฟรมทำไมหน้าเด็ก
เออเออแล้ว
คอยบอซื้อ
<laughs> ใส่
คนก็
ซะ
คนชมเยอะมาก
เราเกิดความผัวแม่ยายจุนนี่ ผัวยายจุนนี่เท่าวะสัน
ตกใจ
ว่าโอ
แมน้
ยสัก
ปีเดียวกันบอก
ปีเดียวกันก็ผัว
ปีเดียวกันครับเป็น
เอา
จุนนี่
เป็น
คือคนละสภาพ
ตัวเดียว ไม่เลี้ยงว่ะ
เอา บอไอพี่ดาบอบอหยอกเด้อบอต่างคนเขาเรียกว่าสไตล์การแต่งตัวไม่เหมือนกันเราเป็นวัยรุ่นแต่งวัยรุ่นแต่ว่าเราเป็นทรงบ่เถ่าบ่ย่อมเถ่าแต่พี่ดาเราเถ่าก็อายุนิดจังหน่อยซื้อ
เป็นมูกันครับ สไตล์ไม่เหมือนกัน อ่า เออนะครับเนี่ย ไปบอกความจริง
เลยบอกกอง
<laughs> นะครับอันนี้แหละนะครับผมสองสองได้สองเอาไปห้าร้อยห้าสิบ
ปกติเอาปกติสองสองก่อนนี่ก็พันกว่าบาทแล้วใช่ไหม
กับพันกว่าแล้ว
วันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบบาท
แล้วมันมีคูปองในตะกร้าด้วยมันมีคูปองด้วยมันไม่ได้ห้าร้อยห้าสิบนะมันได้เท่าไหร่
เออ ครับ
อ่า
ตอนนี้ได้เท่าไหร่
น่าจะ ห้า
ห้าร้อยนิดๆอ่ะประมาณห้าร้อยนิดๆอ่ะพี่น้องไม่ได้ห้าร้อยห้าสิบแน่นอนนะครับ
ทำไมเขา
อืม
ผม
สองขวดห้าร้อยห้าร้อยกว่าบาทแล้วแต่แล้วแต่คูปองแต่ละช่อง
ห้าร้อย แล้วแต่คูปองของแต่ละช่องแต่ว่ามือนี้ลดให้คือห้าร้อยห้าสิบ
หนาวแมวพัดลมนี้เนี่ยไปทางอื่นนะ เปล่าเปล่าบอกหาอย่าอย่าใส่มันจะถือกล้องมันอยู่เสียไหม
แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย เอาเสียงดังเถอะแม่ โอ้ยเนาะ
ห้าร้อยห้าสิบสบู่สองก้อน
สบู่สองก้อน
อันนี้คือบอกเลยว่าล้างดีมากเย็นหน้าสวยๆอันนี้หน้าดำมีสิวมีฝ้า
เย็นหน้ามากแล้วประเด็นคือ ขวดใหญ่ด้วย ขวดใหญ่ก็คือสองขวดนี่ก็สี่สิบมิลลิลิตรละ
มีใบการันตีจากเกาหลี
ใช่ตัวนี้ตัวนี้นะครับคันผู้ใดที่ที่ผ่านไปผ่านมาช่องบอสเฟมบอสบูมนะครับกับสิมีคลิปที่พวกผมเนี่ยได้ลงคอนเทนต์อ่าเดี๋ยวลงคลิปไว้นะครับที่ว่าเราได้ไปเจอกับทางอ่า
อืม ครับ
เจ้าของนะครับโรงงานทางฝั่งเกาหลีนะที่เฮ็ดสารสกัดให้เฮานะครับผมนั่นก็ซื้อตัวจริงเสียงจริงนะครับผมใส่แบบให้ลูกค้าทุกคนได้ใส่ของที่ดีที่สุดเลยนะครับผมกดไปได้เลยนะครับโปรนี้มีไม่เยอะนะเพราะว่าของล็อตนี้มาไม่ได้เยอะมาก
ครับ อืม ครับ จริงดิ
อืม แต่ว่าเดี๋ยวเอาอีกอันนึงให้ลูกค้าก่อน
เอาเซตใหญ่ได้
เซตใหญ่ก่อน
บอส
เซตใหญ่เซตใหญ่เดี๋ยวขอเซตใหญ่
เซตใหญ่คือสี่ขวด
เซตใหญ่คือสี่ขวด
สี่ขวดเลยสี่กล่อง เอาแบบนี้เลยเซตนี้สี่กล่องสี่ขวดป๊าดใช้ไปแล้วแบบจะเป็นอย่างนี้ไหมนี่
นะ เป็นอย่างนี้เลยสี่ขวดสี่ขวด
อืม
จะได้แปดสิบมิลลิลิตร
support แน่พี่น้อง support กุตากาเนี่ย
พี่น้อง โปรสี่ขวดมีแค่ร้อยเซต เพราะว่า
อุ้ย
เสื้อมันมีแค่นี้
รุ่น limited นะนี่
เสื้อมีซัมนี่นะครับเสื้อรุ่นนี้นะครับผมใครที่สั่งสี่ขวดได้สบู่สี่ก้อนแล้วผมเอาเสื้อให้น้ำอีกคนละโต
รุ่น limited ครับ อืม
นะครับผมเซตนี้เลยแล้ววันนี้จากพันลดลงให้พันหนึ่งเนาะ มันได้จ่ายแค่เก้าร้อยกว่าบาท
ตอนนี้เหรอ
ใช่ ถูกมาก
อ้าวสี่ขวดสี่ขวดได้สบู่อีกสี่ก้อน แล้วก็ได้เสื้ออีกตัวหนึ่งถ้าเป็นถ้าเป็นโปรใหญ่เนาะเนาะเนาะบอสเนาะ
เสื้อตัวหนึ่ง ใช่
โปรใหญ่โปรใหญ่เท่าไหร่พี่มันราคาเต็มๆนี่ถึงพันไหมนี่
โอ้ถึงสิ
พันหนึ่งไม่ใช่หรอ
พันสองพันกว่าคุณ ราคาเต็มมันสองพันกว่านะครับ
ราคาไม่ราคาเต็มมาสองพันกว่าแต่วันนี้แบบราคาในตะกร้าเราจะขึ้นเท่าไหร่
พันเดียวตอนนี้เหลือเท่าไหร่โปรสี่สี่
เท่าไหร่นะโปรสี่ขวดเหรอ
สี่ขวด
มันขึ้นเท่าไหร่พี่พี่น้องขึ้นจักบาท เอฟซีขึ้นกี่บาท
เหลือเก้าร้อยห้าสิบ
เหลือเก้าร้อยห้าสิบบาทพี่น้องนะครับเหลือเก้าร้อยห้าสิบบาท
สี่ขวดแล้วได้สบู่อีกเหรอ
สี่ขวดได้สบู่สี่ก้อนได้เสื้ออีกตัวหนึ่ง
พี่
นะครับผมอันเนี้ยมีเซ็ตจำนวนจำกัดคันผู้ใดอยาก
อย่าว่า
support บอสบิ๊กซัพเงินกับว่าได้ไปเสร็จดอกพี่น้องเอ้ยบอกซื้อๆซะ
เออมันอยู่นี่ล่ะ หางานไหนพ่อ
เงินกับไปเงินกับไปน้ำซอยอันอันอันนี้แน่เราซื้อว่าได้
เอออันนั้นแน่อันนี้แน่แล้วก็จ้างหมอลำอีกเดี๋ยวกับวงใหญ่อีก
น้ำซอยน้ำหยางแน่
หางานให้เด็กหน่อยพ่อ
เออ
กับอะไรมากับมาเรียมาเกี่ยวมาคอยจะพี่น้องเอ้ยอะไรก็ได้
บ่แม่นแต่กำไรดิ
สี่ขวดเก้าร้อยแปดสิบเก้าบาทบางทีบางคนก็เก้าร้อยแปดสิบ
นะครับคันอันเนี้ย
พี่น้องใส่ดีดีนะ
ใส่ดี
มันเป็นแอมพูที่แบบว่า ต้องลอง
หารเหลือเท่าไหร่
อะไรนะสี่ขวดเหลือเก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยห้าสิบหารสี่เป็นเท่าไหร่
สองร้อยสามสิบเจ็ดบาท
พี่
ถูก
ตกขวดละสองร้อยสามสิบสี่บาท
แต่มันเป็นขวดใหญ่นะ
แล้วขวดใหญ่มากเนาะพี่
ขวดใหญ่
ขวดใหญ่
บอสเฟรมเนาะ
ขวดใหญ่ ขวดใหญ่
ถ้าใครเคยใช้อันที่แล้วอะ
คือขวดเนี่ยสิใส่ได้ประมาณเดือน เดือนกว่า เพราะปกติอ่าสิบมิลลิลิตรที่บอสบิ๊กเคยขายน่ะ
ครับ
มันจะใช้ด้วยประมาณสองอาทิตย์
ครับ ครับ
บัดเดียก็เลยประชุมกันว่าเฮาเสียจังใดให้ลูกค้าได้ใส่รวดเดียวไปเลยสักเดือนหนึ่ง
ครับ
ก็เลยออกมาเป็นยี่สิบมิลลิลิตร
ไม่ต้องถามก่อนว่ากล้าโชว์ยอดไหม กล้าโชว์ยอดขายไหม
คุณมีให้โชว์เหรอ
รุ่นรุ่นมี
มันเข้ามันไม่ได้
มันเข้าได้ไหม หรอ
ใช่เพราะมันต้องล็อกเข้าช่อง
เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ อินฟูเขาต้องโชว์ยอดขายแล้วว่าทำได้ไหม
อ๋อมันต้องล็อกมันต้องอะไรใช่ไหมมันต้องมันต้องเซตแต่
แต่มันก็ดูได้
ดูได้
แรกไม่ใช่เหรอ
มันก็ปัดตรงนี้ดูได้นี่ไง
มันดูได้ เออ
นั่น
อุ้ย แล้วเหรอ เร็วจัง อุ้ย
บอสบิ๊กจะได้ไปโพสต์ไงว่าแบบเฮ้ย
เออ เมืองพี่น้อง
เอฟ ซี พยาบาล
ตอนเนี้ย
ใช้ได้
ตอนเนี้ย
อุ้ย
ตอนเนี้ยเพิ่งเพิ่งยกตะกร้าขึ้นเมื่อกี้ใช่ไหมตอนเนี้ยยอดไปแล้วแสน
ครับ
แสนกว่า เอาให้มันได้เครื่องล้านไป
ป้าเสียได้บ่หรอ
เอาให้มันได้เครื่องล้านไป
พี่น้อง
คนท้องใช้ได้ค่ะ
คันมุเจ้าฮักข่อยมุเจ้ากดผู้ละอัดคันมุเจ้ากดผู้ละอัดสองร้อยเก้าสิบนี่
บ่แมน บ่ แมนครับ
สองร้อยเก้าสิบใช้ดี
หมื่นคนดูเนาะคนละขวดก็
เออ
ใช้ดี
หมื่นออเดอร์แล้ว
แมน
ใช้ดีมาก
ยิ่ง
ใส่ดี
แม่ใช้ดีมาก แล้วตัวเนี้ยมัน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 คือใช้ร่วมกับเซรั่มตัวอื่นได้ คือนางทานางก่อน ผมผมมีเซรั่มโตเกียวเนาะ
ใช่
ผมก็จะทา
แมนเขาสิใส่ทับกัน
ผมจะเอาตัวนี้ตบลงก่อน ผมผมว่ามันตัวนี้มันจะเป็นมันจะเข้มข้นคนละแบบ ผมจะเอาตัวนี้ลงปุ๊บแล้วผมตับตบด้วยเซรั่มผม
อืม
อ่า ใครมีเซรั่มอยู่แล้ว สามารถใช้ร่วมกันกับเซรั่มตัวเองได้ เพราะนางเข้ากับตัวอื่นได้ดีมากบ่แพ้บ่แพ้
ใช่ คือตัวเนี่ย ตอนตั้งแต่ที่แรกก็เลยคุยกันอยู่ว่า มีเซรั่มโตเกียวอยู่แล้ว
ครับ
เอาใช้ด้วยร่วมกันได้ไหมขายร่วมกันได้ไหมก็ได้ว่าได้ใส่รวมกันได้เราทั้งยิงเห็นผลดีพี่น้องนะครับผมใครที่ยังไม่กดไปตอนนี้นะเซตอันเนี้ยผมมีแค่ร้อยเซตสิเบิร์ดแล้วนะครับผมร้อยเซตสิเบิร์ดแล้วฝากกดออเดอร์เซตซีนะครับผม
อืมอืมอืม ครับ ครับ พี่น้อง เครื่องล้านเร็วๆข่อยขอยอเครื่องล้านเพื่อจะได้แบบนี้ข่อย
คอยจะได้แคปเดี๋ยวคอยจะได้แคปขึ้น
ข่อย ข่อยจะไปแคบอ้างสุดนี้มันป่องลายข่อย
เอออีนี้
มันใหญ่ข่อย มันใหญ่ข่อยทุกอย่างลำบากมองข่อยเสื้อพลัง เอฟ ซี คนที่รักผู้ใหญ่ฟินแลนด์วันนี้ถึงแม้ว่ารักไม่รักแต่ว่าอยากบอกว่าใช้ดีจริงๆผมอยู่กับตัวนี้มาปีหนึ่งแล้ว
ใช่
และสินค้าแบรนด์นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนของโตเกียวมิวสิกและ
ปีกว่าแล้ว
support โตเกียวมิวสิกมาโดยตลอด เด็กน้อยโตเกียวในค่ายของเราดิพากันใช้หมดนะครับพี่น้องใช้ดีมาก แต่ว่าเราก็สปอนไงเราก็ไม่ได้ค่อยได้ซื้อเราก็แบบขอแน่สินะเบิร์ดเราเขากับกดบางเทื่อมันขี่ที่เขาไปร้อยกดซื้อเอาแต่ว่าหลังๆมากคนไหนซื้อคนไหนซื้อใส่อย่างแล้วคนบอกพ่อขายเพิ่นส่งมาท่านแล้ว
โอ้ ย
คือหนึ่งขวดสองร้อยเก้าสิบได้สบู่หนึ่งก้อนถ้าซื้อสองขวดก็ได้สบู่สองก้อนถ้าซื้อสี่ขวดนะได้เสื้อในหลักเสื้อใช่ไหมเสื้อตัวนี้นะครับหนึ่งตัวแล้วก็ได้สบู่สี่ก้อนถ้าเป็นชุดใหญ่ถ้าเป็นชุดใหญ่นะครับถ้าเป็นชุดใหญ่นะครับผมอู้
อืม
วิ่งมากพวกคุณวิ่งกันจริงๆข่อยเสื้อพลังพลัง เอฟซีดอมตัวนี้คันเจ้าอยากข่อยคันเจ้าอยากข่อยแต่งยังสีซูมือเจ้าต้องพักกันกดตะกร้ามือไหนมันหอหาแสน
แม่นเอฟซีโตเกียว มิวสิค รอบ
ข่อยจะแต่งซูมือแต่ว่าข่อยต้องแต่งสติหาได้พี่น้องจะเป็นหนังสีได้
เอาคันห้าได้หาแสนสิเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูวะสีฟ้าสิเนาะ
ชมพู่มันเดี๋ยวกับหนาข่อยบอละพี่
เอาได้ตัวเองหน้าจีนจะตาย
ตี จีนไหนจีนเทา
จีน แต่ว่าอีหลีพี่น้องอาจจะไทยแบบ เอฟ ซี แบบติ่งจีนเลยนี่หน้าตาแบบว่าเป็นพระเอกหนังจีนเอาเร็วๆนะครับผมฝ่าวกดเดอร์เบิดกวนเดอร์อีตัวเซตเนี้ยอีเซตสี่แหละนะครับผมเซตสี่สิเบิดแล้วนะครับผมผู้ใดที่บ่ทันได้กดกับฝ่าวกดไป
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเริ่มหรือยังเพิ่งมาอยากใส่ใจพะนะ
ใส่ใจอีเซต
ใส่ใจอย่างเขาไปพอแห้งแล้วเขาบอกพอแห้ง
เดี๋ยว
อยากฟังมาล่ะกดตะกร้าก่อน
แต่มันมีเรื่องหนึ่งนะเดี๋ยวขอบอกอีกนิดนึงนะครับเรื่องมาไล่เนี่ยเห็นบ่
เป็นไรกันนะ
เอา
ไม่ได้ดูข่าว
เขามีดราม่ามาอะไรกันเด้
ดราม่าข่าวฉันก็พอแห้งแล้วมาอะไรอะไรอีก
มันมีดราม่าว่ามือปิดฤดูนะ
เป็นไรกันนะ
เด็กน้อยแต่ละคนเพิ่นได้มาหลายๆเขาก็เลยมาพากันมามีซุ่ม
อ๋อ เออ
ทางใดบุนะครับมาเม่น
เออเออเออ
เออมาไล่ปอบมาไล่นั่นมาไล่แต่งมาไล่เก
ว่า อืม
พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยแต่ละคนนะครับผมมาไล่เด็กน้อยนี่ของแท้เบิดเด้แม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นกันหยุมใส่กันคือกันซัวสิได้แต่ละการ
บอส
support นะครับผม
เปิดบอกแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยบ่ต้องแบบอันนี้เลยนะครับเด็กน้อยค่ายนี้นี่
เอฟ ซี ทุกคนกดติดตามหรือยังครับ เอฟ ซี ทุกคนกดติดตามช่อง TikTok ผมหรือยังกดติดตามได้เลยเราอย่าปล่อยให้ตัวเองเท่าเทพเซฟในเมื่อเราจะชอบคนที่อายุน้อยกว่าเราต้องอย่าเท่าเรามาใช้ดานี่ตื่นขึ้นมาทาอาบน้ำก่อนนอนก็ทาเช้าเย็นแค่นั้นพอระหว่างวันก็ทาอยู่แล้วมันมีมันอยู่ในหน้าเราอยู่แล้วอ่าหนึ่งขวดหนึ่งขวดสองร้อยเก้าสิบบาท
จากเจ็ดร้อยแปดสิบเด้อ
หนึ่งขวดสองร้อยเก้าสิบบาทจากเจ็ดร้อยแปดสิบขอพลังด้อมน้องรถถังถังถังน้องถังถังเร็วๆกดแล้วผมจะแต่งหน้าอย่างนี้ทุกวันแต่ว่าต้องเริ่มตีห้าต้องเริ่มตีห้าเสร็จอีกทีเที่ยงน้องอาร์มไปหาแต่งมาลูกแบบเอาแบบเอาเอาแบบนี้นะลูกนะอาร์มนะอาร์มพรุ่งนี้ขอเอาหล่อกว่านี้สุชิมาแต่งมาหล่ะคือจะสิเดิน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 มาเยอะว่าอะไรดีเขาแต่งไว้ดีได้เห็นป่ะนี่ สองร้อยเก้าสิบนะครับแล้วมันใช้ดีจริงๆตัวนี้คือคนที่ คนที่คิดสูตรก็คือร่วมกับคุณหมอกับสิคิดสูตรซอยกันเนาะ
เป็นหมอเป็นหมอใช่
บอล อย่าลืมกดยืนยันออเดอร์เด้อ
รีดผมหรือว่าไทย
บางคนกดลงตะกร้าไว้เฉยๆมันจะไม่ได้ดิ ผมอยากให้กดยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ
ผมยังไงให้ผมหอม
กดยืนยันออเดอร์น้ำพี่น้อง เหมือนหนุ่มเกาหลี เด โดเดเดเด
วิ
เฮ้
เซตนี้จะหมดแล้ว
เซตไหน
เหลือแค่นี้นะ เซตสี่นะ
อืม โอ้เซตคุ้มเนาะในเสื้อเนาะ
แมนแมน
จริงๆแล้วผมอยากจะบอกทุกคนว่าการที่
ไอ้เต้าสารคาม
มาไลฟ์สดอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ดีใจหรอกว่าเอออันนั้นนี่แต่ว่า มันมีแต่เรื่องแลนมาหาเขาเขาแลนหาเรื่องคืออย่างคนเบิงสองสามหมื่นนี่เพื่อนแลนมาหาไอ้เรื่องเล่ามาแลนมาหาใครเนี่ยคอยสิไปบอกคนอันนั้นนี่มันไม่ใช่ คอยบอกเสมอว่า
เธอเสื้อหมดแน่
คอยบอกเสมอว่าการที่คนเราทำอะไรก็ได้อย่างนั้น ทุกวันนี้คุณก็เห็นแล้วนี่เห็นบอกคอยก็เฮ็ดจังซี่คอยก็จังซี่คอยทำอย่างนี้คอยอะไรอย่างนี้คุณทำอย่างนั้นก็อะไรอย่างนั้นเรื่องของใครไม่ก้าวก่ายใครอยู่แล้วเราทำหน้าที่ของเรานะครับเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดใน part ของตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วใครไม่อยากเฮ็ดเต็มเซฟเหมือนเห็ดตาบเท่า ต้องใช้ดานนี่
เหมือนเหมือนเหมือนคือจำพญโนดนะหนาแล้วคือเห็ด ละโงกเนี่ย
กับ ถ้าเขาสิมักเด็กหน่อยเขาต้องถ้าเขาสิมั่นใจว่าเขาสิมักเด็กน้อยเขาต้องใส่ตัวนี้เพราะเขาเท่าถ้าเราเท่ากว่าเด็กน้อยมันก็จะอาจจะ bye bye เซโยนาระเซโรงังเร็วๆนี้ นะครับเราต้องมันหมั่นดูแลตัวเองตัวนี้ถามมา ใส่แล้วแพ้ง่ายบอกคนแพ้ง่ายควรใช้ อีหลี ข่อยนี่เป็นคนแพ้แพ้ง่ายที่สุดแล้วเพราะข่อยท่าอย่างกับเป็นพื้นแต่ว่าข่อยไม่เจอตัวนี้ไม่แพ้ข่อยใช้ตัวนี้คู่กันกับเซรั่มตัวเกียวเพราะนี่คือนวัตกรรมใหม่ล้ำลึก สกัดเพิ่นบอกเลยบอกไทยได้ไหมจ๊ะได้ครับพูดไทยได้ครับ
ลองบอกเกาหลีดู
안녕하세요อังกฤษก็มาฮังกะเดงกะบังเกนอะไรก็ตกเสมาเอาที่ญี่ปุ่น มากากินเลยตุเลตันเนี่ยตุเลตันเนี่ยเมโนเม เอ่อ
รู้สึกหน้าไม่
อ่าเมเซลิตาเอตา เอ่อเมปิตาเกาตาตามา jos sinun naama tumma ihan tumma su su pitää kautta tämä ja sitten jos sinä haluat ostaa, sinä voi painaa täällä painaa täällä. Mutta ei ole kallis, se on tosi halpa. Tosi halpa pitää auttaa ja ostaa. Minun live-lähetys
มี
tavaroita tänään.
นี่
นี่แหละครับพี่น้องเพราะแล้ว ไพ่นี่ท่านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แม่จะจำอะไรเห็นอย่างอยู่นี่
ใช้คู่กับเรตินอล
มาถามหาผู้ใหญ่ฟินแลนด์เต็มอยู่
<laughs>
เมื่อขย่างไปเส้นทางเมื่อนี่ผู้ใหญ่อื่นอุ้ย
เออเหมือนใครเนี่ยอยู่ที่อยู่ในก็อตเจ็ดอะ
เหมือนใครอีกล่ะ
เหมือนใครอะอยู่ในก็อตเซเว่นอะ
เขาบอกเขาบอกซื้อก๊อตอะไรอยู่บนนี้มันจะเป็นแบรนด์อีก
ได้ได้
แต่อยู่สิ
บอสย้อมผมมาครับ
วันนี้เป็นสีนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นอีกสีหนึ่ง กลางวันเป็นอีกสีหนึ่ง แต่สีที่เป็นอยู่แล้วคือสีธัญญา กดตะกร้าให้หน่อยนะครับใครรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว้ายไปแล้วคุณ
บอสบิ๊กไปไหนคะ
บอสไปแล้วคุณนั่นน่ะ
ฮะ
คุณน่ะ น้องไปแล้ว พาดพ่อบลับพ่อขายบลับพี่น้อง
เธอ
ไม่หมดละเตียนเซ็ตใหญ่นั่น
เธอมานี่ดิ
เซ็ตใหญ่หมดละบอ
ล่าสุดพี่สาวเธอดู
มันไม่มันทำไม่ทันแล้วนะที่โรงงานนะ
อะไรคะ
ถ้าว่ากัน อย่าไปบอกว่าข่อยหนาขึ้นไปแบบพี่น้องขอที่ตูนเพื่อน
มันเหมือนเหมือนกอเซเว่นจริงๆนะ โหใกล้แล้วเกือบเกือบจะถึงยอดแล้ว
ไกลแล้วพี่น้อง บอสบิ๊กสีเฮ็ดผมสีฟ้าสีชมพูไปจังสี
เจ้าก็มามา
ว่าสั่นก็เอาสิคันครบล้าน
มาบ้างอย่างเขาดีดี
ถ้าครบล้านนะถ้าครบล้านนะ
จะพาขับไปเฮ็ดรถจะพาไปเขายอมละลายกับยอมรถ
ถ้าคันครบล้านเด้อ ผมจะให้บอสบิ๊กยอมสีเจ็ดสีในหัวเดียว
เรนโบว์เหรอ
โอ
สีลุ้ง
ก็เลยเป็นเขาโรงพยาบาลศรีธัญญา
แต่
แต่สีเดียวเดียวกับเขาป้าเขาดงอยู่
แต่ถ้าผมลุคลุคนี้แบบ
แต่ลุคนี้หล่อ
หล่อ
save เลย
ใช่อาร์มต้องแต่งแบบนี้นะ
มันรออยู่แต่มันต้องเริ่มตั้งแต่ตีห้าไง
ไม่มันต้องเริ่มจากย้อมผม
จริงเหรอ
ก่อน
ฟอกผมเองเลยฟอกผมก่อน
ไหน